สาม
สวัสดีค่ะ เอส กามจากชลบุรีนะคะ คลิปนี้นะคะพามาชมนะคะ งานติดตั้งฟิล์มกรองแสงเซรามิกนะของเก๋ง Honda Civic ตัว อาร์ เอส นะคะพามาชมนะคะ ลูกค้าเลือกเป็นบานหน้า หกสิบ นะคะ รอบคันเป็น แปดสิบ นะคะ เลือกรุ่นของ X Series นะคะ ตัวท็อปของที่ร้านเช่นเคยนะคะ ตัวนี้นะคะค่ากรองร้อนนะคะได้อยู่ที่ เก้าสิบถึงเก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะคะ สีฟิล์มนะคะ มืดนอกสว่างในนะคะ เป็นโทนสีดำนะคะ พามาชมรอบคันได้เลยนะคะ ติดตั้งไปแล้วนะคะรถก็จะดูใหม่ขึ้นไปในตัวด้วยนะคะสำหรับฟิล์มเซรามิกนะคะ พามาชมด้านในได้เลยค่ะ ท่านใดนะคะสนใจนะคะ ติดฟิล์มกรองแสงเซรามิกนะคะ ทางร้านนะคะมีโปรโมชั่นให้เลือกตั้งแต่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทขึ้นขึ้นไปได้เลยนะคะ นี่นะคะ ความสว่างด้านในชัดเจนนะคะ ตอนนี้เป็นแสงประมาณช่วงหกโมงเย็นนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ ติดต่อได้ที่ ศูนย์ แปด สี่ สี่ ห้า เจ็ด เก้า เก้า เจ็ด นะคะ ศูนย์ หก สอง นะคะ ห้า แปด เก้า สาม เก้า สาม เก้า นะคะ หรือติดต่อที่ช่องทางแชทของทางเอเลกันต์ชลบุรีได้ทุกช่องทางได้เลยนะคะ ก็ฝากผลงานของเอเลกาไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะเป็นวันที่ ยี่สิบ นะคะ กรกฎาคม หกห้า นะคะ ท่านใดกำลังมองหาติดฟิล์มนะคะ เคลือบแก้วกันสนิมใส่ซีลนะคะ ก็ให้เอสการ์ดนะคะ เป็นหนึ่งทางเลือกของลูกค้าด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ